สาลิกามาคุย Magpie Talk กับผม OffChainon ครับวันนี้มาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับนิวคาสเซิลกันนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผมเพิ่งจะมีโอกาสได้ดูนิวคาสเซิลลงอุ่นเครื่องกับเชลซีนะครับแต่ว่าดูแบบดูดูหยุดหยุดดูดูหยุดหยุดนะฮะพอดีว่าจัดรายการไปด้วยนะครับแต่ก็พอจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลในวันนี้ครับก็ถือว่าส่งชุดใหญ่ลงสนามหลายคนนะครับดูบราฟกาทริปเปียแชร์บอตแมนเบิร์นครับมีโจลินตันโตนาลี่ลิสไมลี่กอร์ดอนอัลมิรอนแล้วก็อีซักนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะเก็บอีกชุดหนึ่งไว้ลงเจอกับไบรตันในเกมหน้านะครับเพราะว่าตัวสำรองนี่เป็นดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับแล้วในเวลาจริงๆแล้วก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนใครลงไปสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับแบ่ง2ชุด แล้วก็วัดกันไปเลยว่า90นาทีเนี่ยเป็นยังไงฟิตหรือยังไหวหรือยังนะครับ ในช่วงต้นเกมที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลก็ยังพอคุมเกมแล้วก็ครองบอลบุกได้นะครับแต่ว่ามาโดนเชลซีนำไปก่อน1-0ครับจากจังหวะแทงทะลุช่องแล้วนิโคลัสแจ็กสันครับกองหน้าของเชลซีหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนะครับคือลูกนี้ต้องบอกว่าแจ็กสันยอดเยี่ยมมากๆนะครับจังหวะการออกตัวการหาลายวิ่งการหาช่องถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของเชลซีในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และนั่นทำให้เห็นช่องโหว่ของคู่เซนเตอร์ตัวใหญ่ของเราครับนั่นก็คือสเวนบอตแมนแล้วก็ฟาเบนแชร์ครับ ที่จะเห็นได้ว่าโอเคละยืนเกมรับได้ดีแต่ว่าเมื่อเจอกับแนวรุกที่ใช้ความเร็ววิ่งวัดกันอย่างนี้เนี่ย อาจจะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าแชร์กับบอตแมนเองก็ไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่นะครับและจุดหนึ่งที่ยังต้องปรับก็คือมิดฟิลด์ตัวรับนะเราได้ซานโดโตนาลี่มาแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าจังหวะนี่อาจจะต้องปรับหน่อยนะดูเจ้าตัวยังเงียบๆนะครับแล้วก็จังหวะจะโคนเนี่ย เกมก่อนที่เล่นกับบรูโน่กิมาไรส์ก็มีทับตำแหน่งกันอยู่บ้างนะครับคือยังไม่ประสานงานกันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็แน่นอนนะครับเพิ่งย้ายมาหมาดๆเลยนะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยตำแหน่งตรงกลางเนี่ยคือด้วยความที่ทั้งโตนาลี่บรูโน่กิมาไรส์ชอลองสตาฟหรือแม้กระทั่งโจลินตันเนี่ยเล่นกันได้หลายตำแหน่งเพราะฉะนั้นเวลาลงสนามไปเนี่ยต้องแบ่งหน้าที่กันดีๆว่าโอเคใครจะทำอะไรใครจะสลับขึ้นลงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เวลาในการฝึกซ้อมจูนทีมกันก่อนนะครับขณะเดียวกันครับไฟเบนแชร์มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกไปและเป็นอเล็กซ์เมอร์ฟี่กองหลังดาวรุ่งลงมาแทนแต่ว่าที่น่าสนใจคือเอ็ดดี้ฮาวเลือกที่จะขยับเอาแดนเบิร์นเนี่ยไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟ แล้วเอาอเล็กซ์เมอร์ฟี่มาเติมเป็นแบ็กซ้าย ซึ่งก็มีหลายจังหวะของเมอร์ฟี่ที่เติมมาได้ลุ้นโหม่งด้วยนะครับแต่ว่าเข้ามือเกป้าไปติดตัวเกป้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับเราก็ได้ประตูตีเสมอนะครับจากจังหวะของแอนโทนีกอร์ดอนที่เลี้ยงลุยขึ้นมา แล้วก็ไหลไปให้มิเกลอามิรอนสวยมากครับแล้วอามิรอนก็ยิงด้วยซ้ายหนีมือเกป้าเข้าประตูไปจบครึ่งแรกที่1-1นะครับประตูนี้ก็ต้องชื่นชมแอนโทนีกอร์ดอนนะครับว่ายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับว่าตั้งแต่ที่กอร์ดอนกลับมาจากฟุตบอลยูโรชุด U21 เนี่ยโอ้ดูมั่นใจมากนะครับได้นักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์กลับมากลายเป็นว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของนิวคาสเซิลนะผมว่าฤดูกาลนี้เนี่ยกอร์ดอนน่าจะปรับตัวเข้ากับทีมได้มากขึ้นแล้วนะครับความฟิตน่าจะถึงแล้วล่ะนะครับแล้วก็ได้มา1แอสซิสต์นะครับสำหรับเกมเมื่อเช้านี้จ่ายดีมากนะครับน้ำหนักพอดิบพอดีเลยนะครับประตูนี้ถือว่าเป็นการต้อนรับกลับบ้านของมิเกลอามิรอนเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยเล่นอยู่กับแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับสนามที่แข่งเมื่อเช้าก็คือของแอตแลนตายูไนเต็ดนั่นเองนะครับได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นและดีมากๆจากแฟนๆนะครับยิ่งพอเป็นมิเกลอามิรอนโอ้โหเหมือนกับเขาเขียนบทกันไว้เลยนะฮะคือเป็นอามิรอนที่เคยเล่นอยู่แล้วก็ยิงได้เนี่ยโอ้โหก็ได้รับเสียงเฮจากแฟนๆไปนะครับและท่าดีใจก็เป็นท่าที่เขาทำประจำกับเพื่อนร่วมทีมเก่าท่าฟิวชั่นในการ์ตูนดังอย่างดราก้อนบอลนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่คนที่วิ่งตามมาเฮอย่างคีแรนทริปเปียเนี่ยไม่ได้ทำด้วยนะฮะทริปเปียอาจจะงงว่าเฮ้ย อามิรอนทำอะไรวะเงี้ยทริปเปียเฮ้ยฉันไม่รู้จักฉันไม่เคยดูหรือเปล่าอย่างงี้นะฮะคือทริปเปียก็เลยไม่ได้ทำนะครับอามิรอนก็เลยทำท่าฟิวชั่นไปคนเดียวนะครับครึ่งหลังครับมีการปรับเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับในเรื่องของตำแหน่งโยกเอาแอนโทนีกอร์ดอนมาเล่นเป็นหน้าตัวกลางนะครับแล้วก็อีซักไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายโอ้โหแล้วอีซักนี่กลายเป็นว่าบางคนบอกเอ๊ะ ดูเล่นมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายแล้ววูบวาบกว่ากองหน้าตัวกลางนะ เป็นกองหน้าริมเส้นดูวูบวาบกว่านะครับมีจังหวะโชว์เลี้ยงบอลโชว์พลิกบอลไปกับบอลได้สวยหลายๆครั้งเลยนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่พลิกแล้วหลุดขึ้นไปแล้วจ่ายตัดกลับมาและเป็นเจ้าหนูลุยส์ไมลี่ที่เติมมายิงแต่ว่าแหมจังหวะแปรบอลเนี่ยมันเบาไปหน่อยนะครับมันไปตรงตัวเกป้านะไม่งั้นโอ้ถ้าเข้านะสวยมากนะฮะลูกนี้ส่วนฝั่งของซานโดรโตนาลี่ครับดูเหมือนจะโดนจับไปเล่นเป็นกลางรับแบบ 100% ก็มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นจังหวะจ่ายบอลทำได้ดูดีนะครับแต่ว่าเรื่องของจังหวะการเข้าปะทะนี่แหละที่โตนาลี่ยังต้องปรับนะมีจังหวะพรวดจังหวะที่ยังดูเหมือนยังกะไม่ถูกนะสไตล์บอลอังกฤษว่าเขาเล่นกันประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวให้เวลาโตนาลี่นิดนึงผมเชื่อว่าไม่นานปรับตัวได้อย่างแน่นอนนะครับพูดถึงอเล็กเมอร์ฟี่หน่อยครับดาวรุ่งที่ลงมาแทนฟาเบนแชร์ก็ถือว่าช่วยเกมรับได้ดีเลยนะครับบางจังหวะก็เติมเกมรุกได้ด้วยถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มีแววอีกหนึ่งคนเลยนะครับคือดูไม่ขี้เหร่นะครับลงมาแต่ว่าเอาตรงๆนะคือผมดูจากเกมนี้แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเราต้องเสริมแบ็กซ้ายด่วนๆแล้วล่ะ คือคนที่เล่นแบ็กซ้ายตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแมตต์ทาร์เก็ตหรือว่าแดนเบิร์น รวมไปถึงจะมีอเล็กซ์เมอร์ฟี่อาจจะยังเด็กเกินไปนะฮะสำหรับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ คือมันไม่พอครับ แล้วแดนเบิร์นกับทาร์เก็ตก็ต้องยอมรับว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยดูแล้วยังไม่ค่อยถึงในระดับยุโรปสักเท่าไหร่นะในความรู้สึกผมอ่ะควรจะต้องมีแบ็กซ้ายระดับ B บวกหรือว่า A เข้ามาเสริมทัพสักหน่อยนะฮะอย่างที่หลายคนได้พูดถึงกันไว้ก่อนหน้านี้คือเตโอ แอนนเดสใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ดูยากเกินไปหน่อยนะครับอีกหนึ่งคนครับที่หายเจ็บแล้วก็กลับมาลงเล่นในครึ่งหลังโชว์เซฟสวยๆ3ลูกนะครับนั่นก็คือนิกโป๊ปครับโดยเฉพาะลูกยิงของเบนชิเวลในช่วงท้ายเกมโอ้โหบินปัดได้อย่างสวยงามจริงๆนะครับก็ยังเป็นประตูมือหนึ่งที่ไว้ใจได้เสมอส่วนประตูที่เสียไปของมาร์ตินดูบราฟกาก็ต้องยอมรับครับว่าแจ็คสันแกเร็วจริงๆแล้วหลุดเดี่ยวเข้าไปล่อเป้ามุมเปิดขนาดนั้นก็โอกาสเซฟได้มันก็ยากมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูนะดูบราฟกาเนี่ยจะยอมเป็นมือ2ต่อไปในฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเรามีคาริอุสที่ต่อสัญญาไปแล้วก็ถ้าไม่มีดูบราฟกาก็อาจจะเป็นคาริอุสที่ขึ้นมาเป็นมือ2นะครับ พูดถึงเจ้าหนูลุยส์ไมลี่กันหน่อยครับโอ้โหคือเล่นได้เนียนตามากๆนะฮะลุยส์ไมลี่แล้วก็ ดูแบบเฮ้ยนี่อายุ17 18จริงเหรออายุยังไม่ถึง20จริงเหรอนะฮะคือดูทรงแล้วมีอนาคตมากๆครับสำหรับลุยส์ไมลี่นะครับหน่วยก้านดีจังหวะหาพื้นที่ไปกับบอลการจ่ายบอลเล่นเข้าขากับรุ่นพี่ได้ดีเลยนะครับและเชื่อเหลือเกินว่าเอ็ดดี้ฮาวก็คงจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวลุยส์ไมลี่เพราะว่าให้ติดทีมมา pre-season ที่สหรัฐแถมลงเป็นตัวจริงเนี่ย คือดูแล้วเนี่ยมีอนาคตสดใสมากๆแน่นอนนะครับและล่าสุดเองก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าลุยส์ไมลี่ในวัย17ปีจะอยู่ในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้นะครับจะไม่มีการปล่อยไปแบบยืมตัวนะเพราะฉะนั้นโอ้โหอยู่ในมือเอ็ดดี้ฮาวอยู่ในมือของแดนแอชเวิร์ธแล้ว ตื่นเต้นน่ะเหมือนได้นักเตะใหม่เลยนะฮะแต่นี่คือดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆสายเลือดมาจากอะคาเดมี่ของนิวคาสเซิลเลยครับภาพรวมในเกมกับเชลซีก็ถือว่าทั้งสองทีมเล่นก็ได้อย่างสนุกมากนะครับคือมันเข้มข้นเนี่ยเฮ้ยนี่มันเกมอุ่นเครื่องเหรอมันเหมือนกับเกมการแข่งขันจริงๆเลยนะครับแม้ว่าทั้งสองทีมจะไม่ได้ full team ก็ตามนะครับแต่ว่ามีโอกาสทำเกมบุกสวยๆทั้งคู่ผลัดกันครองเกมไปมานะครับโอเคละโอกาสของเชลซีอาจจะมากกว่าเราโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังนะครับ แล้วก็ทั้งสองทีมเองก็มีการปล่อยดาวรุ่งลงมาหลายคนนะครับเชลซีเองก็น่าสนใจนะครับในยุคใหม่ของโปเชตติโน่เนี่ยจะเป็นยังไงนักเตะใหม่หลายคนดูดีนะฮะ3ประสานในแดนหน้าของเชลซีดูแล้วก็คงจะต้องเป็น3คนนี้มูดริกเอ็นคุนคูแล้วก็แจ็คสันนะฮะแล้วโอ้โหคือเร็วทั้ง3คนน่ะเร็วทั้ง3คนแล้วมูดริกนี่แกไปติดในตรัสมาจากไหนก็ไม่รู้นะดูแล้วปีนี้มีทรงว่าจะแจ้งเกิดได้เหมือนกันนะสำหรับมูดริกนะครับ ส่วนบรรดาตัวหลักที่เหลือของนิวคาสเซิลที่ได้พักในเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบรูโน่กิมาไรส์คาลัมวิลสันจาคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบาร์นส์นะครับ ก็น่าจะได้ลงในเกมหน้าที่เจอกับไบรตันในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวกันหน่อยครับเอ็ดดี้ฮาวก็ได้พูดถึงมิกกี้ครับมิเกลอามิรอนในการกลับมาเล่นสนามของทีมเก่าของอามิรอนอย่างแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับ เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าเมื่อดูประวัติของมิกกี้ที่นี่เขาจะรู้สึกยินดีที่ได้กลับมาและแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาพัฒนาขึ้นอย่างไรในฐานะนักเตะและเขาทำได้ดีแค่ไหนตั้งแต่จากไปจากที่นี่ผมรู้ว่าเขาพูดถึงช่วงเวลาของเขาที่นี่ด้วยความรักจริงๆผมแน่ใจว่าทุกคนจะต้อนรับเขาเป็นอย่างดีมันจะเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจแล้วมันก็เป็นใจเหลือเกินเพราะว่าอัลมิรอนนี่ยิงประตูได้ในเกมนี้พอดีพอดีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้อัลมิรอนเคยอยู่กับแอตแลนตามานะครับในปี 2016 ถึง 2019 ลงเล่นไป 69 นัดทำไปถึง 22 ประตูกับ 30 แอสซิสต์เลยนะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลครับ หลังจบเกมครับเอ็ดดี้ฮาวพูดถึงอัลมิรอนนะครับบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งสำหรับมิกกี้ประตูที่เขาทำได้นั้นเยี่ยมมากมันเป็นการจบสกอร์ที่เฉียบขาดจริงๆเขาเลือกมุมยิงได้ดีและมิกกี้ก็สื่อสารผ่านรอยยิ้มและภาษากายของเขาส่วนเกมที่เราเสมอกับเชลซี 1-1 ครับฮาวก็บอกว่ามันเป็นบททดสอบและความท้าทายที่ดีสำหรับเรานะผมคิดว่ามันเป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นมากเห็นความมุ่งมั่นในครึ่งหลังของบรรดาดาวรุ่งและเราก็ได้ผลเสมอที่ดีกลับมา ขณะที่อาการบาดเจ็บของฟาเบนแชร์ครับเอ็ดดี้ฮาวบอกว่าเราคิดว่าเขาน่าจะโอเคเขาบอกว่าเขาตึงที่เอ็นร้อยหวายนี่ฮะก็ดูแล้วไม่น่าจะเจ็บมากครับแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนเพื่อ save ไว้ก่อนนะเกมอุ่นเครื่องแบบนี้แล้วฤดูกาลพรีเมียร์ลีกกำลังจะเปิดขึ้นแล้วด้วยนะครับฮาวก็ได้ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าลูกทีมของเขามีอาการล้าและเขาจะจัดทัพที่แตกต่างไปจากเดิมในนัดต่อไปที่เจอกับไบรตันอ่ะก็ถือว่ายืนยัน confirm นะบรรดาตัวหลักหรือว่าตัวสำรองดาวรุ่งที่ไม่ได้ลงในเกมกับเชลซีก็น่าจะมีโอกาสเป็นตัวจริงในเกมกับทางไบรตันนั่นเองนะครับจามาลูอิสครับแบ็กซ้ายของเราเตรียมย้ายไปร่วมทีมวัตฟอร์ดแบบยืมตัว1ฤดูกาลนะครับมีการพูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่องและเอ็ดดี้ฮาวยืนยันว่าดีลจะจบในเร็วๆนี้ อีกคนย้ายแน่ครับคาวดาโลครับประตูตัวสำรองกำลังจะย้ายไปอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับค่าตัว 400,000 ปอนด์เอ็ดดี้ฮาวบอกว่าเราอวยพรขอให้เขาโชคดีนะเพราะว่าเขาทำงานได้อย่างเหลือเชื่อกับทีมเราแต่เราไม่สามารถมีผู้รักษาประตูถึง5คนได้ขณะที่เอมิลคราฟครับแบ็คขวาชาวสวีดิชครับได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองที่เจ็บไปยาวทั้งฤดูกาลที่แล้วนะครับเจ้าตัวก็หวังว่าจะมีโอกาสกลับมาลงเล่นครับบอกว่าตอนนี้ผมใกล้กลับมามากขึ้นเรื่อยๆคงเหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ผมกำลังพยายามสร้างความฟิตและหวังว่าจะได้กลับมาอยู่กับทีมเร็วๆนี้มันเป็นอาการที่ ACL ของผมและนั่นเป็นเรื่องที่ใช้เวลานานมากในการฟื้นตัวกลับมาผมไม่อยากจะเสี่ยงถ้าคุณทำแค่ 6-7 เดือนคุณอาจจะเป็นแบบเดิมอีกนั่นเป็นเหตุผลที่ผมต้องเตรียมพร้อมที่จะใช้เวลาอีกสักหน่อยในการกลับมานี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของผมจนถึงตอนนี้ผมหวังว่าผมจะกลับมาทันในช่วง pre-season ครับ อ่ะนี่ก็คือเอมิลคราฟนะครับส่วนอาการของอดีตผู้รักษาประตูนิวคาสเซิลอย่างชาก้าฮิสลอปครับ หมดสติไประหว่างการทำหน้าที่พิธีกรก่อนเกมกระชับมิตรระหว่างเรอัลมาดริดกับเอซีมิลานครับ ปรากฏว่าเจ้าตัวออกมาอัปเดตนะว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรง โอ้โห นี่เป็นข่าวดีมากนะครับ ก็กำลังทำตามคำแนะนำของแพทย์ แล้วก็ได้ออกมาขอบคุณทุกฝ่ายที่เป็นห่วงนะครับ โดยชาก้าฮิสลอปก็บอกว่าผมอยากจะขอบคุณแดน พิธีกรคู่ ครอบครัว ESPN ผู้ควบคุมกล้อง แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกคน ผมรอคอยที่ได้กลับมาและทำในสิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุด อีกนิดเดียวแล้วเจอกัน คือคลิปที่ฮิสลอปล้มลงไปเนี่ยคือภาพมันน่ากลัวพอสมควรนะฮะคือจู่ๆเนี่ยพูดอยู่แล้วก็ล้มตึ้งล้มแบบหน้าคว่ำอ่ะดีที่พิธีกรคู่นี่ก็คือเหมือนกับยืนอยู่นะพอดีนะช่วยทอนความแรงในการล้มไปได้นิดนึงนะแต่โอเคล่าสุดก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนใครที่รอสารคดีของนิวคาสเซิลทาง Prime Video อยู่นะครับมาแล้วจ้าจะออกอากาศในเดือนหน้านะครับแต่ว่าเปิดตัวเฉพาะ Prime Video ในสหราชอาณาจักรไอร์แลนด์และก็นอร์ดิกก่อนครับตอนแรกออกอากาศในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมนะครับแถลงการของ Amazon บอกว่าตอนใหม่ในสารคดี 4 ตอนจะเปิดตัวในแต่ละสัปดาห์จนไปถึงวันศุกร์ที่ 1 กันยายนนะครับจะบอกเล่าเรื่องราวในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมาที่นิวคาสเซิลนั้นสามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามครับเริ่มตอนแรกคือศุกร์ที่ 11 สิงหาคมนะครับจากนั้นก็ on ทุกๆสัปดาห์ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 1 กันยายนนะครับโดยทาง Amazon บอกว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีการบรรยายโดยอลันเชียเรอร์ผู้ที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของทีมซีรีส์นี้จะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องของสโมสรภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวทีมของฮาวไล่ล่าโควต้ายุโรปในลีกอีกครั้งหลังจากเข้าชิงครั้งแรกในรอบ 24 ปีซีรีส์นี้จะสำรวจว่าการตัดสินใจของสโมสรนอกสนามส่งผลต่อโชคชะตาของพวกเขาอย่างไรซีรีส์นี้จะเจาะลึกประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลนี่คือหนึ่งในเมืองฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกและจะสำรวจสายสัมพันธ์อันเป็นเอกลักษณ์ของสโมสรกับกองเชียร์ที่น่าหลงไหลเมื่อพวกเขาได้ติดตามทีมในฤดูกาลที่แสนท้าทายเอาละครับ แฟนๆชาวไทยเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับสำหรับซีรีส์จาก Amazon นะครับนี่คือทั้งหมดของสาลิกามาคุย Magpie Talk ใน EP นี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรร่วมแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ